เพื่อนเพื่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยบอกว่าที่ใด คือการเหลืองอลามเบิดเลยเพื่อนเพื่อนเหลืองงามเบิดเลย ที่นี่สกลนครไม่ว่าที่ไหน ณเวลานี้ก็จะเหมือนกันนะคะ เพื่อนเพื่อนโอ้สวยงามสวยงาม สวยงามเด้อเพื่อนเพื่อนฮะนี่ งามข้าวเจ้าข้าวเหนียวสุกเบิดเลยแมันบ่เอ้ยผู้เพื่อนเพื่อนที่นี่สกลนครบอกว่าที่ใดก็คือกันนะคะ เพื่อนเพื่อนไม่ว่าที่ไหนเหมือนกันนะคะ อันนี้ อันนี้นายายจ๋า นายายจ๋า นี่ อันนี้นายายจ๋านะคะ นายายจ๋ากระโบหลายเพื่อนเพื่อนนี่มีหม่องละนิดละหน่อย อยู่ที่สกลนครนะคะ เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายจ๋าพามาเว้ยปกติมันสีงาม เดี๋ยวเด้อพาไปเลาะฮะเออ นี่ ของของปลาโดกเออของลุงก้องเนาะตัวนี้เออของลุงก้องคืองามแท้วะนี่ไต้ผู้บ่อันนี้ค่ะบ่บ่เอ้าคอยนึกว่าของจะอ่านของลุงก้องบ่ล้มนี่เพื่อนๆนี่นี่เพื่อนๆนี่ของยายจ๋าก็จากนี่ไปหาบ่อเนาะนี่นี่นี่ทำกินกันนะคะเพื่อนๆพอโอ้จนไปถึงมุมนู้นที่ยายจ๋าพาไปเนาะค่ะอ่าพุ่มไม้พุ่มไม้ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็แม่นแต่ว่าอ่าสุดนาสุดตรงป่าไม้พูนเนาะค่ะเนาะเลาะเลาะเลาะไปฮอดพี่เหลืองอลามหมดเลยนะคะ เพื่อนๆที่นี่สกลนครไม่ว่าที่ไหนที่ใด ๆนะคะ บรรยากาศบรรยากาศก็อ่าค่อนข้างจะดีเนาะค่ะเนื่องจากมันหนาวเนาะค่ะนี่นี่เอาลงไปทางพุ่นบ่เอาลงไปทางพุ่นบ่ไปเบิ่งข้าวเขานึกว่าเพิ่นไปอันนั้นปกติเนาะค่ะโอ้ยมาหาปูหาปลาหากบเนาะค่ะนี่ก็ถือว่างาม ก็ถือว่างามใช้ได้อยู่นะคะ เพื่อนๆถือว่างามใช้ได้อยู่เนาะค่ะเนาะงามใช้ได้นาข้าวเนาะค่ะนาข้าวปกติสมัยก่อนนะดำเอาเพื่อนๆทกยากแต่แท้เมื่อยแท้ๆนี่อันนี้เป็นข้าว เออ เออ คือเป็นห่วงดีแท้ละนางสายันข้าวเหนียวบ่ เออ ซองให้นี่ก็สิได้เศร้าอยู่มั้งฮอดบ่ ห่าน เออ อ๋อ ของลุงก้องให้นี่บ่ โอ้ ย่ามาพี่ โอ้มันกว้างออกทางหน้าแม่นบ่ เออ ของป้าจันข้าวเจ้าบ่เพิ่น ผู้ บ่ ได้บ่ละป่าฮะ นี่นะคะ เหลืองเต็มท้องทุ่งหมดเลยนะคะเพื่อนๆนี่นี่ อ่า ตรงหน้าของยายจ๋านี่ก็ประมาณสิบสี่ไร่นะคะสิบสี่สิบห้าไร่เนาะค่ะเพื่อนๆแบ่งพี่น้องกันเฮ็ดอีหยังแบบนี้ไผเฮ็ดไผบ่เฮ็ดก็ยากคือแบบยายจ๋าบ่เฮ็ดก็ให้พี่น้องเฮ็ดแบบนี้ค่ะนะค่ะ เพราะว่าอยู่ด้วยกันแต่ว่า อันพ่อแม่ปันให้มองนั้นมองนั้นไผสิแบบใดสุด หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งใต้ตรงต้นไม้พูนนะคะแล้วก็ล็อกนี้ นี่ ล็อกนี้มานี่มานี่ โอ้คือใหญ่แท้ล็อกนี่ <laughs> แล้วแปลงเอา แปลงงามแล้วบ่ แบบคักเลยอ้าปลารถควยกิโลผู้คือหลายแท้จิโป่ง ปลาบ่งามบ่อันนี้ยังป่านนี้ยังว่าบ่งามอยู่ บ่ก็ห้างแบบนี้ระเบ้อคัก มันเป็นห่วงดีเว้าพื้นไปนำได้เพื่อนๆบ่ โอ้ยเฮ้อ บ่บ่คอยเว้างามอยู่ ว่านเอาแม่นบ่ เออเออดีแท้พ่น ของพ่อโดกับพ่นบ่ โอ้นี่ ดีได้เพื่อนๆนี่ ใช้พ่นเอาหนะเพื่อนๆนี่เหมือนว่านเหมือนดำเลยเพื่อนๆนี่ป้าขวดกิโลหลายแท้ปลารด <laughs> พวกมีฮอดจะโอ้ยเอามาหาคุดจิโร่เด้อแบบนี้ แมงจิโป่งเพื่อนๆหลายหลายหลายขวยจิโร่หลายนี่ บรรยากาศนาข้าวนะคะอันนี้เป็นนาหนองนะคะโซนนี้ก็เป็นโซนบ้านโพยังคำนะคะเพื่อนๆบ้านโพยังคำเนาะค่ะอ้าวต่อไปไสบินไปทางพุ้น บินไปทางพุ้นบ่แม่ไปอยู่ตามกกขามค่ะละบ่ แถวนี้ก็จะเป็นต่ออาหารการกินอาหารบ้านๆนาประวันใส่หยัง โอ้งามอยู่เด้ ก็สิได้หน้าหน้าซากแบบ อ่าเกือบสองไร่เนาะค่ะแต่ละคนก็สองไร่สองไร่ งามน่าซาก เฮ็ดให้เดี่ยวไปเลยนะเพื่อนๆเวลารถเกี่ยวมาก็สบายแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ทุ่ง ทุ่งสีทองนะคะเพื่อนๆทุ่งสีทอง ทุ่งสีทองที่สกลนครเนาะค่ะเพื่อนๆทุ่งสีทองที่สกลนครเนาะค่ะอันนี้สกลนครยายจ๋ามาสกลนครได้หมดนี่ค่ะ นี่ แล้วก็จะกลับไปยโสธร นี่ เออฝั่งนี่แห้งอันนี้ ฝั่งฝั่งทางนี้งามกว่าเนาะค่ะ <laughs> ล็อกนี้นี่ แล้วฝั่งทางนู้นนะคะเป็นหนองหานนะคะเพื่อนๆนะฝั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นรถเนาะค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเห็นรถนะคะ อันนี้คือเส้นนี้ไปเมืองสกลนะคะเพื่อนๆลัด เป็นใบพัดเนาะค่ะลัดนี่นะนี่นี่เห็นไหมคะจะเห็นรถแวบๆดอกฝั่งรถทางนั้นเป็นหนองหานนะคะเพื่อนๆหนองหานนะคะเพื่อนๆหนองหานโซนบ้านยายจ๋าก็ติดหนองหานเบิ่งดูรถโดยสารก็ผ่านมาทางนี้บ้างถ้าไม่มีถ้าไม่มีผู้โดยสารทางนายโยโพยคำแบบนี้นาอ้อยนายโยเพิ่นก็จะลัดมาทางนี้เลยนะคะเพราะว่าหมู่บ้านแรกของของอ่าผ่านจากโพยคำก็คือบ้านหนองแดงคือบ้านของยายจ๋าเองนะคะเพื่อนๆก็จะไปหนองแดงหนองแดงหนองปอน้อยเหล่าปอแดงกกสมโพงดอนยางท่าวัด แล้วก็โคกสูงหนองใสไปทางนู้นเลยนะคะเพื่อนๆไปทางนู้นนะคะก็จะออกทางนู้นไป ศรีสงครามหรือไปอมแก้วก็ไปทางนู้นได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆไปนครพนมไปทางนี้ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆมันมีหลายหลายทางหลายแยกเนาะค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ถนนหนทางก็พัฒนาถือว่าพัฒนาเยอะนะคะเพื่อนๆ อ่าข้อดีข้อเสียอันนี้บ่พันว่ากันเนาะค่ะข้อดีข้อเสียส่วนข้อดี ส่วนข้อดีในมุมมองของยายจ๋าก็คือยายจ๋าได้ถนนหนทางที่ใช้ผ่าเข้ามาตามทุ่งไร่ทุ่งนาอันนี้ค่ะ ในมุมมองของยายจ๋านะคะอย่างอื่นบ่พันว่ากันเนาะค่ะ ยายจ๋าขออนุญาตอย่างอื่นก็บ่พันว่ากันเนาะค่ะส่วนข้อดีสำหรับยายจ๋าก็คือได้ถนนหนทางพัฒนาผ่าเข้ามาเป็นใบพัดเข้าสกลนครนะคะเพื่อนๆอันนี้คือข้อดีนะคะ ถือว่าข้อดีนะคะถือว่าข้อดีมากๆนะคะใบพัดผ่าเข้ามาแมงคามน่าสิเบิดแล้วล่ะเพื่อนๆเอ้ยมีเพื่อนท่านหนึ่งถามว่าอ่าป้าจ๋าแมงเบิดหรือยังอู้ยควยแมงจิโป่งนี่เพื่อนๆนี่นี่ถ้าแบบนี้สองตัวแน่นอนเบิ่งดูนี่โอ้ยมาหาคุดแมง ถ้ายายจ๋ายังไม่นั่นยายจ๋าสิมาหาคุดแมงแน่นอนโอ้ ปลาแห้งแล้วเนาะค่ะนี่ แต่บ่มีปลาแล้วล่ะเพื่อนๆ ปลาบืนไปแล้วโอ้ยขวยกิโลสุดยอดเลยถ้าแบบนี้มันสิได้ว้ายนี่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 หลายหลายหลายเพื่อนเพื่อนหลายหลายหลายเพื่อนนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ว้ายคัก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  อืม หาคุดหาคุดทางนาเฮาป้าขวยหนูบ่นะเพื่อนเพื่อน นั่นคืออะไร ขวยหนูบ่ เดี๋ยวเด้อเพื่อนเพื่อน โอ้ ทางน้ำเพิ่น นี่ บรรยากาศโอ้นี่ ทุ่งรวงทองนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะที่ใดที่ใดๆเนาะค่ะงาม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 นี่ นี่นี่โซนนี้ไปถึงป่าป่าที่ยายจ๋าชี้ทางซ้ายมือของตัวยายจ๋านะคะ งามคักเพื่อนๆ แมงขับคือบ่มีเนาะอยากให้เพื่อนๆเห็นแมง แมงทับมานะแมงที่เป็น สีเขียวหะนะเพื่อนๆสีเขียวสีม่วงหะนะ ปีกแมงทับหะนะเพื่อนๆคือบ่เห็นเนาะบ่เห็นจักโตบ่ให้พี่น้องนี่เนาะ นี่ ก็แห้งเบิดแล้วที่ยายจ๋ามาเนาะเพื่อนๆที่ยายจ๋าพามาเบิ่งอัน เบิ่งป่าลงหะนะค่ะเพื่อนๆนี่ ดูป่าลงโอ้งาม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 นะคะเหลืองอลามไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆเหลืองอลามไปหมดเอ้า คือยังมีป่าอยู่บ่ดินจับจับไม่ใส่ เหลืองอลามหมดเลยนะคะเพื่อนๆนี่นี่ เหลือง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 นี่ อุ้ยสวยงามค่ะสวยงามสวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆสวยงามมากๆคลิปนี้ก็จะยาวอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะยาวอีกเช่นเคย นี่พี่ชายยายจ๋ามาก้นมั้งนี่เพื่อให้ป่าลงเนาะค่ะนี่นี่นี่เพื่อสมัยก่อนปลาข้อนี่ซีต้อห่างกันแบบนี้เลยปลาข้อใหญ่นะคะสมัยก่อนนี่ ว้ายสะออนเข้า ข้าวพี่น้องก็งามคือกันนะคะเพื่อนๆข้าวพี่น้องก็งามเหมือนกันถ้าโซนนั้นก็โดนหมูงิ้วโดนโพสีไปพุ่น นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ข้าวงามเหลืองอลามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ สวยงามนะคะเพื่อนๆสวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เลิฟไลค์กำลังใจที่แวะเวียนมาให้ยายจ๋านะคะ ขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณมากๆนะคะ